นามหลักคือจุดไหน นามหลักของอันนี้นะคะ คือคำว่า number ค่ะ นะ แล้ว of เนี่ย เห็นไหมบุพบทเติมเข้ามาเพื่อเป็นส่วนขยายนะคะ ก็คือแปลว่าจำนวนที่เพิ่มขึ้นเอาจำนวนอะไรเพิ่มขึ้นล่ะ อ๋อจำนวนของโครงการบ้าน สาธารณะนะคะอืมทีนี้เราก็มาดูว่าพอจุดนี้ได้แล้วเป็นคำนะคะ เราไล่กันเลยดีกว่าค่ะว่าอันไหนบวกคำบวกประโยคบ้างจำไว้นะคะพี่ให้หลักแล้วเนาะในข้อที่สองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามถามถึงคำเชื่อมนะคะ ต้องดูว่าคำนั้นบวกคำหรือประโยคจดไว้เลยนะคะ การทำเรื่องของตัวเชื่อมบวกคำหรือบวกประโยค อันเนี้ยเราได้แล้วเป็นคำเราก็มาดูว่าเฮ้ยคำหรือประโยคนะนะคะ ก็ใส่ไปก่อน although ค่ะ although เป็นยังไงคะ คือ although ถึงแม้ว่าใช่ไหมคะ บวกประโยคค่ะ นะคะ แสดงว่ายังไงคะ ข้อนี้ค่ะ ตัดทิ้งได้นะคะ เราจะมีอยู่ประมาณสัก สาม ตัวนะคะ although แล้วก็ though นะคะ แล้วก็ even though ลงท้าย though ให้แปลถึงแม้ว่า หลังกับหน้าความหมายแย้งทุกแห่งหน มันคือแปลว่าถึงแม้ว่านะ แล้วความหมายมันต้องแย้งกันแน่นอนว่าถึงแม้ว่ามันเป็นลักษณะของขัดแย้งกันอยู่ในที ทั้งหมดนี้นะคะ บวกประโยคค่ะ เออ นะสามตัวนะคะ ลงท้าย though ให้บวกประโยคนะคะ แต่อีกสองตัวที่เราต้องรู้แปลว่าถึงแม้ว่าเหมือนกันคือ in spite of in spite of นะคะ กับ despite อันนี้จะบวกคำค่ะ เป็นถึงแม้ว่าแบบบวกคำนะคะอ่ะเราก็ ข้อ A เป็นยังไงคะ เอาไม่เอาคะ คุยกันไปเมื่อกี้นะคะว่า although บวกประโยคตัดทิ้งค่ะ A ตัดไปจากใจเลยนะคะ ต่อมา B ค่ะ อันนี้เป็นคำใช่ไหมคะ in spite แต่พี่บอกว่ายังไงคะ ต้องมีอะไรคะ of ค่ะ เออ B ก็ตัดทิ้งไปจากใจนะคะ ต่อมา C ค่ะ C ค่ะ ก็คือ despite ค่ะ despite บวกคำใช่ไหมคะ despite โอเค ให้อยู่รอดต่อไปได้ในเกมนี้นะคะ สุดท้ายสุดค่ะ เป็นข้อ D because of นะคะ เห็นไหมคะว่า of เป็นบุพบทที่บ้านเรียกมันว่าบุพบทใช่ไหมคะ บุพบทก็บวกอะไรคะ บุพบทนะคะ of นะคะ ก็บวกคำ ฉะนั้นอันนี้นะคะ C cat กับ D dog ยังอยู่ในเกมของเราต่อไปนะคะอ่ะพออยู่ในเกมของเราต่อไป ก็ต้องมาคิดแล้ว เอ๊ะ C cat กับ D dog ต่างกันอย่างไร บอกเลยค่ะว่าเวลาทำข้อสอบเรื่องของเชื่อมใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกว่าไง เกณฑ์คืออะไรคะ หนึ่ง บวกคำหรือบวกประโยคพอต่อมาพอเราตัดได้ถึงขั้นนี้แล้ว จุดต่อมาเป็นเรื่องของความหมายแล้วค่ะน้อง ความหมายแปลว่าอะไรคะ แปลว่าน้องต้องต้องอ่านรู้เรื่องบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะอ่ะต้องดูว่าเอ๊ะสรุปว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไร